สวัสดีครับมาวันนี้เราอยู่กันใน Forza Horizon ภาค ห้า เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่กับตัวแรงสายหรูอีกหนึ่งรุ่นนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถจากค่ายเบลลี่นะนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ้ยรถเบลลี่มีรถโฉมแบบว่าซุปเปอร์คาร์ทรงสปอร์ตได้เหรอต้องบอกว่ามีนะครับนี่ไง <laughs> หลายๆคนน่าจะชินตาอย่างผมผมเองก็ชินตานะว่ามันจะต้องเป็นแบบว่าโฉมสี่ประตูใช่ไหมแล้วก็โฉมแบบรถห้าประตู เอส ยู วี แบบสายโคตรหรูอะนะครับอ่าแต่มันมีนี่ด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในคันนี้นะครับเป็นรถ Bentley Continental Super Sport นะครับแต่จริงๆไม่ได้ชื่อรุ่น Super Sport นะ Super Sport นี่คือโฉมนะครับของเราคือตัวทิ้งทวนโฉมสุดท้ายนะครับรถคันนี้จะผลิตอยู่บนพื้นฐานของ Bentley Continental จี ที Generation ที่สองนะครับผลิตในปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสิบแปด นะครับณปัจจุบันมี Generation ที่ สาม แล้วนะครับก่อนจะเข้าเกี่ยวกับประวัติรถคันนี้เราขอเท้าความย้อนกลับไปเกี่ยวกับประวัติ Bentley นิดนึงละกันนะครับ Bentley ก่อตั้งบริษัทในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับก่อนจะโดน Rolls-Royce Take Over มาในปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับเขาได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Rolls-Royce Bentley Motor หนึ่งเก้าสามหนึ่ง Limited นะครับ แล้วก็ได้ควบรวมกิจการแบบว่าโรงงานผลิตทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยทำให้ตั้งแต่ปี สามหนึ่ง นั่นแหละนะครับรถบริษัทของ Rolls-Royce กับ Bentley ทุกอย่างแทบจะเหมือนกันเลยใช้คำว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเหมือนกันหมดเลยนะครับ <laughs> จะต่างกันแค่โลโก้กับกระจังหน้าเหลี่ยมๆเนี่ยนะครับทำไมถึงยกคำว่าเหลี่ยมๆกับโลโก้มาเดี๋ยวเราจะไปว่ากันนะครับแล้วก็ถูกบริษัท Vickers Take Over ไปในปี แปดสิบ นะครับ ก่อนที่บริษัท Vickers จะขายให้กับ Volkswagen ในปี เก้าสิบแปด นะครับในข้อมูลตรงส่วนนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่านมาเท่าที่เข้าใจและผมก็จะมาสรุปย่อๆให้ฟังนะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยแล้วก็แก้ให้ผมได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะอืมเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ไอ้ส่วนของหลายๆคนจะงงดิว่า เอ้ยซื้อบริษัทมาใช่ไหมทำไมถึง Rolls-Royce ถึงไปอยู่กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ล่ะนะครับต้องบอกว่าเขาขายให้แค่บริษัทนะครับเขาโดนเหลี่ยมนะ <laughs> คือ Rolls-Royce จะจดสิทธิบัตรแบบว่า สองถึงสาม เล่มนะครับนั่นก็คือกระจังหน้ากับโลโก้นะครับแล้วก็ตัวบริษัทของเขาเองนะครับ นั่นหมายความว่าคุณซื้อบริษัทไปแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ขายโลโก้กับกระจังหน้าให้คุณก็ผลิตรถของเขาเป็น Rolls-Royce ไม่ได้นึกออกไหมและเขาไม่ได้ขายสิทธิบัตรให้แล้วก็ไปคุยกันยังไงไม่รู้จน บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้สิทธิบัตรไปนะครับ มันเลยทำให้ทาง Volkswagen ไม่ได้ Rolls-Royce ไปนะครับ แต่ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับเพราะว่าได้ Bentley มาเพราะว่า Bentley อยู่ในเครือของ Rolls-Royce ไงนึกออกปะนะครับ พอซื้อบริษัทแม่ไปแล้วเขาก็เลยได้รถคันนี้มาด้วยแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาทำข้อตกลงยังไงเกี่ยวกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะเพราะว่าในปี เก้าสิบแปด นะครับโรงงาน บี เอ็ม ได้ไปแค่โลโก้ไม่มีโรงงานไปอะใช่ไหมล่ะแล้วจะทำยังไงล่ะใช่ไหมครับ <laughs> ได้บริษัทไปแต่ว่าผลิตรถขายไม่ได้นะครับเขาก็เลยทำสัญญากันนั่นแหละนะครับให้ทาง Bentley บริษัท Bentley เนี่ยผลิตรถ Rolls-Royce ให้นะครับตั้งแต่ เก้าสิบแปด จนถึงปี สองพันสอง นะครับก่อนที่ปี สองพันสาม บี เอ็ม ดับเบิลยู จะผลิตบริษัทของตัวเองเสร็จนะครับใน Goodwood ของอังกฤษนะ เลยย้ายฐานการผลิตของ Rolls-Royce ไปที่ บริษัทใหม่นะครับในปี สองพันสาม แล้วตั้งแต่นั้นมาเบนลี่ก็เลยผลิตของตัวเองเลยก็คือคันนี้นะครับ gen แรกเลย generation ที่หนึ่งเลยคือปี สองพันสาม นะครับของรถรุ่นนี้นะผลิตภายใต้เครือ Volkswagen นะครับใช้เครื่อง ดับเบิลยู สิบสอง นะครับมาเรามาเข้าเรื่องของรถคันนี้กันต่อนะครับรถคันนี้จะอยู่ในพิกัด Grand Tourer S Segment นะครับ เท่ไหมเท่นะ S Segment นี่ตัวเดียวกันกับ Aston Martin เลยนะครับในส่วนของรถตัวนี้จะมีทั้งหมดสองประตูคือสองประตูคูเป้ สองโฉมสิไม่ใช่สองประตูนะครับสองโฉมคือสองประตูคูเป้กับสองประตูเปิดเม่งนะครับในรุ่นของตัวสองประตูจะใช้ชื่อว่า Continental จี ที นะครับในส่วนของถ้าเกิดเติมคำว่า C ต่อท้ายมาคือ จี ที ซี นั่นหมายถึงโฉมเปิดหลังคานั่นเองนะครับ จะมีทั้งหมดสองเครื่องยนต์คือเครื่องยนต์ สี่พัน ซีซี วี แปด Twin Turbo นะครับรหัสเครื่องจะเป็น อี เอ แปดสองสี่ นะครับตัวนั้นจะเป็นห้าร้อยแรงม้า torque หกร้อยหกสิบนิวตันเมตร top speed อยู่ที่สามร้อยเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับศูนย์ถึงร้อยรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ สี่จุดห้า สี่จุดหก มั้งนะครับจะอยู่ในเครื่องของ Continental จี ที วี แปด กับ Flying Spear วี แปด แล้วก็ Audi เอส คิว เจ็ด เอส คิว แปด นะครับ ราคา วี แปด ในบ้านเรารู้สึกว่าจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า ล้านนะในโฉมคูเป้กับโฉมเปิดหลังคาคือ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านนะครับ แล้วก็จะมีตัวท็อปคือ จี ที Speed นะครับก่อนจะมาเป็นของเราตัวนี้คือ จี ที Speed นะครับจะเป็นเครื่อง หกพัน ซีซี ดับเบิลยู สิบสอง ดับเบิลยู สิบสอง คือเครื่อง วี อาร์ หก ของ Volkswagen นั่นแหละนะครับเอามาต่อคู่กันเป็น W นะ อืมรหัสเครื่องจะเป็น อี เอ สามเก้าแปด นะครับแรงม้าจะอยู่ที่หกร้อยสิบหกแรงม้า torque แปดร้อยนิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อยจะอยู่ที่ สี่จุดสอง วินะครับรถคันนี้เป็นรถขับสี่นะ top speed อยู่ที่สามร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มาส่วนของเครื่องเราเออบอกไว้ก่อนในโฉม Gen สาม ตัว จี ที วี สิบสอง Speed นะครับราคาในบ้านเราในโฉมหลังคาปกติจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสี่ ล้านพอโฉมเปิดหลังคาจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านเลยนะครับอ่าแล้วก็มาเครื่องของเราตัวนี้คือ Super Sport นะครับคือตัวโฉมพิเศษนะตัวนี้นะครับ เป็นโฉมทิ้งทวนก่อนที่เขาจะ ไป Gen สามนะครับมันคือ Gen สองเวอร์ชันสุดท้ายใช้คำนี้ดีกว่านะครับในตัวนี้นะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ <laughs> ท่อ ไอ ดี แบบว่าใหญ่มากใหญ่เบิ่มมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับคือ หกพัน ซีซี ดับเบิลยู สิบสอง Twin Turbo อี เอ สามเก้าสาม แต่จะเป็นโฉม ห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับในโฉมของ จี ที Speed จะเป็นโฉม สี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลวัตต์นะครับทำให้แรงม้ารถคันนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อย แรงม้า torque หนึ่งพันสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สามจุดหก วินะครับหลายคนอาจว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ต้องไม่ลืมว่ารถคันนี้หนัก สองพันสามร้อย กิโลนะครับโคตรหนัก <laughs> หนักมากนะครับลองนึกสภาพดูว่าเครื่องตัวนี้สามารถแบกน้ำหนักรถคันนี้ไปให้วิ่งแบบว่าโคตรแรงได้แม่งนี่สุดยอดมากนี่ครับ top speed อยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมากกว่าโฉม จี ที Speed อยู่ ห้า กิโลเมตรนะครับ มันต่างจากตัว จี ที Speed ยังไงบ้างใช่ไหมหลายคนอาจจะคิดนะครับต้องใช้คำว่าต่างจากตัว จี ที ธรรมดาสินะตรงชุดแต่งนะครับที่เห็นเลยคือ Aero Part นี่ครับชุดแต่งนะแล้วก็ตัวล้อนะครับอัปเกรดเป็น Forged นะครับอลูมิเนียม Forged มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เป็นอัปเกรด part คาร์บอนข้างในนะครับจากสายหรูคันนี้จะเป็นสายซิ่งเต็มตัวนะครับตรงไหนที่เป็นคาร์บอนได้เขาจะทำคาร์บอนนะครับ ไหนเพื่อนมึงทำกูหน้าแตกไม่เห็นมีคาร์บอนเลยสัตว์ <laughs> ไม่รู้เขาเขียนมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ท่อไทเทเนียมนะครับแล้วก็ผลิตมาแค่เจ็ดร้อยสิบคันนะภายในก็นี่ยังไงเรียบๆหรูๆนะครับเท่มากผมโคตรชอบเลย ไม่นึกไม่ฝันว่าจะชอบเบนลี่นะครับ <laughs> เท่ไหมเท่นะเรียบๆหรูๆนะครับเรือนไมล์ก็นี่สามร้อยสี่สิบเลยเห็นหรือเปล่า top speed สามร้อยสามสิบห้านะครับเพราะงั้นใช้ถึงนะรอบเครื่องอยู่ที่ เจ็ดพัน redline นะครับ มีนาฬิกาตรงนี้นะครับแล้วก็มาเข้าเรื่องกับคันรถคันนี้ต่อนะครับ <laughs> รถคันนี้น้ำหนักอย่างที่เราบอกไป เท่าไหร่นะ สองพันสามร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ เอาแรงม้าเอาน้ำหนักตั้งแรงม้าหารจะได้เป็น สามจุดสาม กิโลต่อหนึ่ง แรงม้าหนึ่งตัวนะครับเป็นไงดีไหมถือว่าโหดนะนะครับ ทรงก็เนี่ยผมว่ามันเท่ดีนะผมจะเป็นต้องใช้คำว่าเป็นรถที่ผมชอบมากนะครับ <laughs> มันดูเท่ดีนะครับดูดิ ไฟหน้าแบบเขาเรียกอะไรนะคริสตัล diamond diamond ไม่ใช่คริสตัล diamond cut นะครับ เนี่ยเท่ไหมก็ปะเราไปขับรถเล่นกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเสียเวลาเนาะ มาเราออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ ดับเบิลยู สิบสอง นะครับของค่าย Volkswagen นะ คือข้อมูลผมงงมากเลยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมงงตรงข้อมูลนี้เนี่ยนะครับไอ้ที่ว่า เขาได้ผลิตโลโก้สิทธิบัตรสิทธิบัตรผลิตโลโก้เออนะครับไปใช่ไหมแล้วบริษัทล่ะเขาตกลงกันยังไง บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปสร้างบริษัทใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่าคือเอาทีมช่างไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าหาทีมช่างใหม่นี่ผมไม่รู้เลยนะเขาไม่ได้ลงเขียนไว้นะครับในรายละเอียดตรงนั้น แต่เป็นรถที่ผมมองว่าแม่งเท่มากเว้ยผมชอบ ขนาดเราไม่ได้ใส่ anti-lag มาแม่งยังระเบิดปุ้งปังเลยดูดิ ไอ้มาโคตรเท่ <laughs> ตัวแรงของสายหรูเนี่ย แต่ราคาเอาเรื่องอยู่นะ โฉม วี แปด ก็ยี่สิบล้านนะครับก็ไม่ต่างจากซุปเปอร์คาร์ค่ายอื่นๆเท่าไหร่แต่ว่าที่ต่างคือแรงม้านะครับเพราะแรงม้าค่อนข้างน้อยนะถ้าเราเทียบกันแต่ว่าอย่าลืมว่าแรงม้าน้อยก็จริงนะครับแต่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเกิดเอาความแบบหรูหราสะดวกสบายรถคันนี้เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ผมไม่รู้นะว่านะปัจจุบันยังใช้พื้นฐานเดียวกับ Rolls-Royce อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาซื้อบริษัทมาเขาต้องได้สิทธิบัตรผลิตรถมาทุกอย่างหมดแหละแต่เพียงแค่เขาผลิตรถ Rolls-Royce ไม่ได้แค่นั้นเองเพราะว่าเขาไม่มีโลโก้กับกระจังหน้า <laughs> ช่างมันแล้วกันเนาะเราอย่าไปสนใจนะครับ ช่วงล่างน่าจะเป็นถุงลมปะน่าจะใช่นะครับ ถุงลม เป็นช่วงล่างที่ผมเกลียดมากเว้ยคือยอมรับแหละว่าในเรื่องของความนุ่มแบบความนุ่มความนิ่มความหรูแบบมันได้เต็มที่นะครับมันให้ในสิ่งที่โช้คธรรมดามันให้ไม่ได้ แต่กลัวแบบว่าด้วยความที่ก็กูไม่เคยใช้อะนะครับก็ต้องบอกตรงๆนะกลัวในกรณีที่แบบว่ามันรั่วนะครับ โอเคถ้ารั่วรูเล็กมันไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะว่าปั๊มลมมันก็น่าจะปั๊มแบบว่าปั๊มเต็มที่ให้มันมีกำลังได้แต่ว่าถ้าเกิดรั่วรูใหญ่ก็คือไปไหนไม่ได้เลยน่าจะใช่เรียกสไลด์อย่างเดียวนะครับ ยังไงเราก็ชอบโช้คแบบโช้คไฟฟ้าโช้คแม่เหล็กมากกว่าเว้ย แต่ไม่รู้นะว่าคันนี้ใช้โช้คอะไรนะครับไม่ได้หาข้อมูลมานะ <laughs> ตรงกลางเป็นดิจิตอลเป็นไมล์นะครับเห็นไหมไมล์ per hour นะครับ เลี้ยวยากว่ะเป็นรถขับสี่นะ เลี้ยวยากมากนะครับแต่ข้อดีคือมันเกาะถนนเลย torque ก็เยอะมากด้วยนะ หนึ่งพันสิบเจ็ดอะแต่ว่าถ้าเทียบกับน้ำหนักมันก็เลยดูว่ามันไม่ได้พิ้วขนาดนั้นเพราะรถมันหนักไง สองพันสามร้อย อะสองตันกว่าเลยนะ หนักมากนะครับ เท่ดีเท่ผมชอบอ่ะ <laughs> มันเท่ไงครับ แต่แม่งไม่เท่ตรงเครื่องนี่แหละ ดับเบิลยู สิบสอง อ่ะ เครื่อง W รู้สึกว่าจะอธิบายไปในคลิปของอะไรนะบูกติไปแล้วนะก็ไปหาดูได้แล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมว่า หกพัน ซีซีนะสิบสองสูบนะแล้วก็แม่งมีเทอร์โบคู่ด้วย <laughs> แดกน้ำมันหายห่วงนะครับแต่คนที่แบบว่ามีเงินซื้อแต่จะว่าก็ไม่ได้อะ คือพูดกันตามตรงแบบว่าอย่าไปคิดว่าแบบว่าเอ้ยคนมีปัญญาซื้อรถหลัก ยี่สิบสามสิบ ล้านเขาไม่มาซีเรียสเรื่องค่าน้ำมันหรอกเชื่อดิว่าเขาซีเรียสนะครับ บางคนแบบอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดอะนึกออกไหม <laughs> แต่คือรถแบบนี้เขาคงไม่ได้ขับทุกวันหรอกเนาะใช่ไหมอย่างน้อยให้มันกินเต็มที่ก็ได้อาทิตย์นึงขับสักวันหนึ่งก็ได้หรือเดือนละวันก็ได้อะ มันก็ไม่ได้กินขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ คนมีรถขนาดนี้เขาก็ต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรอะมันก็ต้องมีรถแบบธรรมดาแล้วไม่ได้มีคันเดียวในบ้านหรอกเนาะ อย่าไปคิดเยอะใช่ป่ะ วิธีคนรวย I'm rich you know ใช่เข้าร้อยสามสิบยังเข้าไม่ได้เลย จะเลี้ยวยากไปไหน เป็นรถสองบวกสองนะเห็นไหมแล้วอยากบอกอยากจะบอกว่ามันเป็นรถสองประตูคูเป้ก็จริงเว้ยแต่ดูดีแบบว่าพื้นที่ห้องโดยสารคนข้างหลังอะกว้างมากนะครับ อารมณ์แบบว่านั่งหลังสบายเลยติดแค่อย่างเดียวคือถ้าเกิดคนตัวสูงหัวก็จะติดหน่อยนึงเพราะว่าหลังคามัน slope ลงมาแต่ว่าถ้าเกิดพื้นที่แบบว่าพื้นที่ขา กว้างแบบกว้างสุดๆเลยนะครับดูดิเนี่ยดูดิ อย่างผมก็น่าจะหัวติดหลังคาแหละร้อยแปดสิบห้าหรือเปล่าวะ แล้วเขาแบบไซส์มาตรฐานคนอังกฤษ ไม่น่าติดหรอกเนาะ <laughs> โคตรเท่ คุณจะได้ยินคำว่าเท่ยี่สิบรอบ ก็มันเท่ไงชอบอ่ะ ป่ะเราไปแต่งรถกันดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวไปเหยียบ แต่รถไม่ได้พิ้วขนาดนั้นนะดูดิ อืดมากใช้คำว่าเต่าเลยดูดิ โถมีปัญญาซื้อรถขนาดนี้ใครเขาจะเอามาขับแรงๆกันใช่ไหม บ้านอยู่ไหนวะแค่เลยบ้านโถโถโถ <laughs> แค่จำบ้านตัวเองไม่ได้ นี่นี่คือกดเต็มๆแล้วนะดูดิรถมันไม่พลิ้วเลยนะครับเดี๋ยวเรารอดูตอนเราแต่งแล้วกันเนาะไป แต่งรถกันดีกว่านะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด Bentley Continental Super Sport นะครับแล้วจะมีคำว่า Super Sport เขียนอยู่ตรงนี้ด้วยนะเมื่อกี้แอบเห็นนะครับเรามาดูชุดแต่งก่อนเลยแต่งอะไรไม่ได้เลยนะครับ มีแค่เสริมแบบลิ้นหน้ามาแล้วก็มีไอ้นี่นะครับ ดักลมแต่ top speed มันหายไปเยอะมากเพราะงั้นไม่ใส่แล้วกันนะครับ สปอยเลอร์หลังเดิมๆผมว่ามันเท่อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นเดิมๆมันจะเป็นโล้นๆอย่างนี้เลยเว้ยถ้าเป็นโฉมแบบว่าปกตินะครับอันนี้คือโฉมพิเศษไง มันก็จะนี่ไงสปอยเลอร์หลังเท่อยู่ เท่ไม่สุดแต่ก็เท่ดีกว่าไม่มี <laughs> ไม่มีมันจะโล้นไปนะครับเรามาดูสเปครถคันนี้กันก่อนนะครับนี่เห็นไหมเจ็ดร้อยแรงม้า torque หนึ่งพันสิบเจ็ด นิวตันเมตรน้ำหนัก สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลนะครับรถหน้าหนัก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซีนะครับ วางเป็นเครื่อง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ซีซี วี สิบสอง ได้รถรุ่นไรนอ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ช่างมันแล้วกันนะครับ เดิมๆเป็นรถขับสี่นะครับแปลงขับหลังได้เผื่อใครอยากจะเอาไป drift นะ แต่ drift ขับสี่ก็ได้นะครับในช่องสอนไว้แล้วนะครับ ขอโฆษณาหน่อย <laughs> แต่งช่วงล่างได้ใส่ช่วงล่างสปอร์ตได้แล้วก็ใส่ช่วงล่าง race ได้นะครับเราใส่เป็น race แล้วกันเพื่อความเท่เห็นไหมล่ะเตี้ยแบบแป๊กๆนะครับ ใส่มันเข้าไปเพื่อน มันก็โหดอยู่นะดูดิอัตราการเร่งมันนะแต่ทำไมเมื่อกี้เหมือนมันไม่พลิ้วเลยหรือว่าเกียร์มันยืดไปอารมณ์แบบว่าเกียร์รถ touring อะนะครับเกียร์เดินทางอะใช่ไหม ลดน้ำหนักให้เขานะครับ อู้ลดไปห้าร้อยห้ากิโลอะ จะมาบอกว่าคันนี้เป็นแบบว่าหมูอ้วนไม่ได้แล้วนะ ฟังเสียงท่อก่อนเลยนะครับ ขัดใจเกมนี้ตรงที่มันเปลี่ยนท่อไม่ได้นี่แหละนะครับ เปลี่ยนทรงท่อนะไม่ได้หมายถึงเปลี่ยนเสียงท่อนะครับอันนี้คือเปลี่ยนเสียงท่อนะ ท่อเดิมนะครับท่อสต็อกนะไม่มีระเบิดนะครับอันนี้เป็นท่อสปอร์ต ทำไมกูรู้สึกว่ามันไม่ต่างกันเลยวะอันนี้ท่อ race นะครับ ไอ้อันนี้มันได้ความแผดขึ้นมานิดนึงนะครับ หลายๆคนไม่ต้องแบบว่าไม่ไม่น่าเชื่อว่ารถแบบนี้มันจะแรงนึกออกไหมเนี่ยดูทรงมันดิ ทรงมันไม่น่าจะแรงอะแต่แม่งแรงชิบหายเลย ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า วินะ สำหรับตัว วี สิบสอง นะครับโหดนะโหดปะล่ะ สามจุดห้า เลยนะเว้ยน้องๆซูเปอร์คาร์เลยก็มันคือซูเปอร์คาร์มันจะมาน้องๆซูเปอร์คาร์อะไรครับ <laughs> ไม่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 คุณไม่ได้ไปต่อไอสัตว์คลิปที่แล้ว แม่งระเบิดปุ้งปังแบบโคตรน่ารำคาญนะครับไอ้อันเนี้ย เราไม่เอา นายแล้วเพื่อน ใส่มันเข้าไปดิมันเสียเวลาได้ใช่ไหมสเปคแบบว่าจัดเต็มก็ไปหารถรีวิวในไอ้นี่เอาแล้วกันนะครับผมจะจัดเต็มแค่สเปคของเครื่องยนต์นะครับเพราะว่า เราขี้เกียจมานั่งรีวิวนะผมไม่ได้เงินนะผมจะรีวิวให้ทำไมอ่ะ แค่ชอบ ของชอบเราเว้ยรถนอกกระแสเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะหานอกกระแสมาทำอีกนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ กดติดตามไว้นะครับ สำหรับรถนอกกระแสแบบนี้นะ รถกระแสช่องอื่นเขาทำเยอะแล้วนะครับ เรามาทำแบบว่ารถที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครชอบ ใช้คำว่าส่วนน้อยดีกว่าที่ชอบดีกว่ากูจะพูดอะไรของกูเนี่ย เดิมๆเป็นขอบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ เขาได้อัปเกรดเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วก่อนปีรู้สึกว่าจะปีสองพันสิบห้านะครับตั้งแต่ก่อนปีสองพันสิบห้าคือปีสองพันเท่าไหร่นะสิบเอ็ดถึงสิบสี่จะได้เป็นโฉมยี่สิบนิ้วนะครับ ที่ไปหาอ่านมานะ ขอรถได้นะช่องเรานะครับเราไม่ว่ากันนะขอได้แต่ว่าถ้าเกิดผมว่างผมจะทำให้ถ้าไม่ว่างก็ไม่ทำนะครับต้องขออภัยนะ <laughs> ถ้ากูไม่ว่างกูจะทำยังให้ยังไงวะจะบ้าเปล่าเนี่ย แม็กนี่ครับใส่เป็นแม็กมัลติยึดนี่ไหมแบบนะ ทองอ่ะ ต้องใส่หมวกแบบ ใส่สร้อยใหญ่ๆสีทองด้วยเวลาขับรถอ่ะแล้วก็ใส่หมวกด้วย มัวแต่พูดกูแต่งเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว <laughs> เราแต่งอะไรไปบ้างนะครับรถคันนี้นะจากเดิมๆแรงม้าเจ็ดร้อยแรงม้าเป็น หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด แรงม้าจาก torque หนึ่งพันสิบเจ็ด นิวตันเมตรเป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตรจากน้ำหนัก สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลจากหน้าหนัก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากความจุกระบอกสูบ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซีเป็น หกพันสามร้อย ซีซีเป็นไงความจำกูดีปะล่ะนะครับ แปดเก้าเก้านะครับจริงๆจะแต่งกันถึงเก้าร้อยไม่ได้หรอกช่างมัน <laughs> อย่าไปยึดติดกับแค่เลขหนึ่งนะครับก็ไปเดี๋ยวไปดูดีกว่าเอามาแต่งสีอะไรได้บ้างนะครับ สีเดิมๆจะเป็นสีทองอันนี้เลยนะครับของเขานะ แล้วก็สีแดงดำนะครับเท่ว่ะ สีแดงทั้งคันนะครับ <laughs> สีชมพูออกแดงใช่ไหมเฮ้ยมันชอบล้อ <laughs> มันเท่มากครับผมมาอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้สีสีเหมือนไอ้นี่เลยนะบูกติใช่ไหมครับสีส้มดำนะครับเครือเดียวกันไม่ว่ากันเนาะอันนี้สีส้มเลยนะครับแล้วนี่สีเหลืองโอ้แสบตา สีทองสีทองเว้ยสีทอง สีเหมือนล้อเลยเป็นไงใช่ป่ะปะทรงได้อยู่นะ <laughs> แล้วก็สีทองดำนะครับเป็นสีทูโทนนะสีสีน้ำตาลเข้มนะครับ จะใช้คำว่าทองแดงได้ไหม นี่เท่นะครับแล้วก็อันนี้สีเออช่างแม่งเฮียกูคิดไม่ไม่คิดสีสีสีไม่ออกเออ จะพูดอะไรใช่ไหมเขียวขี้ม้าเขาเรียกทำไมเขาเรียกเขียวขี้ม้าไม่รู้มีสีเขียวนี่ชอบ สีเขียวออกแนวโครมนะครับ ใช่ป่ะแล้วก็สีน้ำเงินเข้มแล้วก็น้ำเงิน แล้วก็สีสีม่วง ม่วงเหลือบ นี่สีม่วงเลยนะครับแล้วก็สี ดำนะครับมันดำไม่สนิทนะ อารมณ์แบบดำเมทัลลิกอะนะครับ แล้วก็นี้สีเทาดำใช่ไหม <laughs> สีดำเลยนะครับ เออช่างแม่งไอ้เหี้ยกูดูก็ดูไป นี่เลยที่ผมเห็นแบบว่ารีวิวมันเป็นสีนี้เว้ย แบบว่าเท่มาก เนี่ยสีแบบเนี้ยเนี่ยโคตรชอบเลยเนี่ยผมว่ามันดูแบบ หรูหรามาเห่า นี่นี่เนี่ยสีนี้เราจะไปสีนี้นะครับ <laughs> สีอะไรไม่รู้ มันเท่ดีเลยเข้ากับล้อป่ะดูดิเสียดายที่มันขยายล้อไม่ได้นะครับถ้าเกิดขยายได้สักไซส์หนึ่งเป็นไซส์เขาเรียกอะไรขอบยี่สิบสองเดี๋ยวมันจะเท่มากกว่านี้อีกนะ ฝากระโปรง ถ้าเราเอารถแบบนี้มาใส่ฝากระโปรง Kevlar จะเป็นยังไงวะ ไม่ใส่เลย <laughs> รับไม่ได้อะกระจกเป็น Kevlar อยู่แล้วแล้วก็สปอยเลอร์เป็น Kevlar อยู่แล้วเพราะงั้นไม่ใส่แล้วกันล้อไม่เปลี่ยนนะครับเราจะไปทรงนี้เลยเราจะไปแบบ วี ไอ พี อะแบบ แรปโยอะเขา อารมณ์แบบแก๊งสเตอร์มันแต่งกันใช่ไหมมาไปตามนี้แล้วกันนะครับ ไอ้เหี้ย หรูหราขึ้นเยอะเห็นไหมผมชอบล้อแม็กแบบนี้เว้ย มันไม่มี บี บี เอส แอล เอ็ม ไงถ้าเกิดมันมี บี บี เอส แอล เอ็ม ก็จะชอบแหละ เราก็เอาทรงเหมือนไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เสียงเครื่องมันไม่สะใจเลยอ่ะนี่คือเครื่อง วี สิบสอง จริงไหมเนี่ยเอ้ยต้องใช้คำว่า ดับเบิลยู สิบสอง สิไม่ใช่ V หลักการมันก็เหมือนกันแหละ แค่มันก็คือเครื่องฝั่งละหกสูบแหละนะครับแต่เพียงแค่เขาย่นกระบอกสูบเข้ามาให้มันเป็นตัว W แค่นั้นเองนะครับเขาเลยเรียกเครื่อง W แต่จริงมันต้องใช้คำว่า V แหละนะครับเพราะว่ามันเอา V V V ต่อกันนะครับ เสียงเทอร์โบชัดขึ้นมากนะครับแล้วก็ลดน้ำหนักเบาขึ้นแต่ว่ามันแรงขึ้นท้องมันเยอะนะต้องบอกว่าท้องมันเยอะนะครับเพราะงั้นมันก็จะเออเหี้ย แม่งสกัดดาวรุ่งเลย มันก็จะแบบว่าเอียดอาร์ตนิดนึงนะครับ ขับสี่ก็จริงแต่ก็ยังเติมคันเร่งเต็มๆในโค้งไม่ได้นะเพราะว่ามันจะมี understeer อยู่นะครับ แต่พอไม่เติมคันเร่งเลยก็มีท้ายไหลด้วย <laughs> อาการรถแม่งเครียดจัดอะ นี่ลองขับตรงนี้ลองขับตรงนี้ หลุดง่ายนะครับ คือมันได้แค่ความแรงกับความยึดเกาะถนนดี แต่ว่าอัตราการเลี้ยวมันค่อนข้างจะห่วยนะครับ แต่อัตราการเร่งมันดีมากเลยนะ คือถ้าเป็นแบบโค้งกว้างๆเงี้ยเลี้ยวได้นะครับสบาย แต่รถมันขืนๆว่ะ กูเริ่มไม่ชอบมึงแล้วไอ้สัส <laughs> เปลี่ยนใจง่ายปะ ก็มาขับยากอะ เออไม่ได้ดูมาให้เลยว่ามันเป็นเกียร์กี่ speed นะครับหก speed หรือเจ็ด speed ไม่ใช่หกแน่ๆไม่เจ็ดก็แปดนะครับเพราะว่าเอ้ยน่าจะแปดมันเป็นเกียร์ของทาง Porsche อะ ถ้าเกิดเป็นค่ายอื่นเขาจะใช้เกียร์ของบริษัทอย่างส่วนใหญ่ก็จะเป็น แซด เอฟ นะครับอย่าง Aston Martin ที่เราเพิ่งทำไปมันก็เป็นเกียร์ของ เอส แซด เอฟ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเครือ Volkswagen เขาจะผลิตเกียร์ใช้เองนะครับเขาจะไม่ได้ใช้เกียร์ของค่ายอื่นนะ เพราะเขาถือว่าเกียร์ของเครือเขาอะมันเทพที่สุดอยู่แล้วนะครับ คุณดูอย่าง Scirocco เนี่ยถนนย่นอะเกียร์โคตรเทพนะครับ Dual Clutch Audi ก็ Dual Clutch นะครับเพราะเขาอยู่ในเครือเดียวกันไง Audi Volkswagen Group นะครับ ใช่ป่าวะ เอ๊ะเราเริ่มชินกับรถแล้ว ผมอะ <laughs> มันเท่จริงๆอะนะ <laughs> บอกแล้วมึงจะได้ยินคำว่าเท่ยี่สิบรอบ <laughs> ก็มันเท่จริงๆอะดูดิโอ้ ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วแก่แล้วจะให้แบบไม่นี่ใช่ไหม
You have arrived at your destination.
ผมปรับ setting ไมค์กับเสียงเกมเท่าเดิมนะ ไม่รู้ว่าเสียงเขาเรียกอะไรอะมันจะเบาลงหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่าเสียงไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้ นานจังวะกูจะหาอุโมงค์เนี่ย Grand Touring นะครับ S Segment คู่แข่งเขาคือ Aston Martin โดยตรงเลยนะครับนะ แล้วก็มันจะมีแบบว่า Bentayga ด้วยไหมใช่ไหมที่แบบว่าขึ้นชื่อเบนลี่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นโฉม เอส ยู วี ในเกมนี้ก็มีนะ เดี๋ยวไว้เรามาขับเล่นลุยๆกันแล้วกันครับ ในคลิปต่อๆไป อย่าเบรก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 ไว้ก่อน รถไถใคร เสียงมันไม่แป๊ดเลย <laughs> เฮ้ย ผีหลอกเว้ย อยู่ดีก็หาย ก็ไปเดี๋ยวเราทดสอบ top speed ดีกว่านะครับจะเสียเวลาเนอะ มาเอาไปอยู่บนทางด่วนแล้วนะครับ ต้องบอกว่า เกียร์แม่งยืดมาก <laughs> เมื่อกี้ไปเซตเกียร์มาคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอัตราการเร่งมันแบบว่าไม่ได้โหดไม่ได้ปื๊ดป๊าดขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเกียร์มันโคตรยืดเลยนะครับ ดับเบิลยู สิบสอง พันกว่ามานะครับ แหมไงโปรขึ้นแล้วใช่ไหมคลิปนี้ burn ออกไม่ได้นะ เพราะว่ารถขับสี่เนี่ย <laughs> ผมฟังเสียง blow off หน่อยแล้วกันเมื่อกี้ลืมเลยนะครับ มันแบบว่ามันไม่ฟี่เว้ย เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบว่า ท่อเขาเรียกอะไรนะ blow off มันออกท่อใช่ไหม เขาไม่ได้แบบว่ายิงตรงออกเหมือนแบบว่ารถรถแต่งรถแข่งรถซิ่งอะนะครับ ที่เสียงมันจะออกพอๆอะ อันนี้อารมณ์ยิง blow off คืนเข้าท่อไอเสียนะครับ
The next Horizon Arcade event will begin any minute now.
ซึ่งรถบ้านทุกรุ่นมันก็เป็นอย่างนั้นนะจริงๆอ่ะมีแค่แบบว่ารถแต่งรถซิ่งของเรานี่แหละมาเอาแบบว่ายิงออกสดนะครับเสียงมันก็เลยจะแบบว่าฟรีๆเพราะๆนิดนึง
Enjoy!
แต่บางคนเขาจะว่ารำคาญแหละนะครับ ไปดิ พันกว่าม้ามึง น้ำหนักแค่พันหกพันเจ็ดเองจะมาวิ่งแบบสามร้อยกว่าได้ไงใช่ปะ ไม่น่าถึงสี่ร้อย <laughs> มันน่าจะได้แค่นี้นะครับลืมคิดไปว่าถ้าเกิดจะเอา top speed จริงๆอะไปถอดสปอยเลอร์ออกมันจะวิ่งได้แรงกว่านี้ไหมไม่รู้นะเพราะเมื่อกี้ไม่ได้เช็คนะครับ ลืมลืม ช่างมันแล้วกันเนาะเราเอาที่แบบว่าเราแต่งได้นะครับ ฮะขอเลขเก้าอย่างนี้นะ
Four hundred meters.
แล้ว นิดเดียวฮึบ หน่อยเร็ว
Turn sharp left.
รถแม่งพูดได้มันคงแบบเล้าหรือวะ <laughs> จริงๆก็ถึงแล้วนะครับแต่ถนนมันหมดแล้วนะครับข้างหน้าเป็นสะพานแล้วเดี๋ยวก็โค้งแล้วเห็นไหมเราต้องเลี้ยวแล้ว ก็ไปสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้หน่อยแล้วกันนะ subscribe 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 ไปแล้วครับสวัสดีครับ เฮ้ยมาเลี้ยวอยู่ด้วย เออ